เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Dragon Slayer นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสายอาชีพของเกม Dragon Slayer นั่นเองครับสายอาชีพแต่ละสายอาชีพนะจะมีทักษะ skill ยังไงกันบ้างนะครับมาครับอย่ารอช้าเราไปดูอาชีพแรกกันเลยครับอาชีพแรกนะครับจะเป็น Warrior นะครับ เกราะก็จะเป็น Armor Warrior นักล่ามังกรผู้เข้าสู่สนามรบเป็นคนแรกเมื่อเข้าต่อสู้จะใช้การกระโดดที่คล่องแคล่วโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆจากนั้นก็จะหมุนตัวให้เร็วเหมือนพายุลมกดทำลายสิ่งที่อยู่รอบๆด้วยพลังอันรุนแรง มี skill Mastery Egg Mastery Sword ค่าสถานะจะเน้นไปที่ HP นะครับก็คือ จะมี จำนวนเลือดที่เยอะนะครับ นี่ก็คือตัวละครชายนะครับ ส่วนนี้ก็คือตัวละครหญิงนะครับ Wizard หรือพ่อมด เกาะโค้ด Wizard นักล่าผู้มีพลังควบคุมธาตุต่างๆสร้างความเสียหายในขอบเขตหรือ จำกัดการเคลื่อนไหวเพื่อควบคุมสนามรบใช้ทั้งน้ำแข็งและเปลวไฟในการต่อสู้เป็นกำลังสำคัญของทีมเลยก็ว่าได้ skill Mastery Staff Mastery Foot สถานะเน้นไปทางการควบคุมนะครับ นี่คือตัวละครชาย ส่วนนี้ก็คือตัวละครหญิงครับ พีทนักบวช เกาะลิเทอร์พีทนักล่าผู้แข็งแกร่งที่สุดในทีมขณะเดียวกันมีพลังรองเป็นพลังช่วยในการรักษาและพลังการควบคุมที่ดีเยี่ยมในการต่อสู้ซึ่งผ่านการต่อสู้มาอย่างโชกโชน skill Mastery Hammer Mastery Glove เกาะ Little Coat เกาะ Armor Little ค่าสถานะเน้นไปทาง SP แล้วก็ Control ก็คือมีเลือดที่เยอะแล้วก็เป็นสายควบคุมนะครับ นี่ก็คือตัวละครผู้ชาย ส่วนนี้ก็คือตัวละครผู้หญิง Ranger แพรวพราวเสมือนไร้ตัวตนในสนามรบแต่ก็ไม่อาจมองข้ามได้ดาบที่คมกริบโจมตีเหยื่อทำให้เลือดไหลไม่หยุด เพื่อทำลายการป้องกันด้วยการโจมตีที่รวดเร็วจนเป้าหมายไม่รู้ตัว skill Mastery Double Sword Mastery Ballista เกาะ Armor Little เกาะ Little สถานะ Break Speed นี่คือตัวละครชาย ส่วนนี้ตัวละครหญิง ซามูไร เกาะลิเทอร์ ซามูไร โจมตีระยะไกล เมื่ออยู่ระยะไกลสามารถปล่อย Sword Spirit โจมตีศัตรู ระยะใกล้ใช้พลังพายุโจมตีเป้าหมายกลางอากาศ ต่อมาก็ใช้การตัดที่มีพลังแข็งแกร่ง สร้างการฟาดฟันอย่างหนัก โดยไม่ให้ศัตรูได้พักหายใจ skill มัทรีคาตานะ มัทรี Double Halberd เกราะ Armor Leather เกราะ Leather Coat ค่าสถานะ SP เล้ง เน้นไปทางเลือด นี่คือตัวละครชาย นี่คือตัวละครหญิง Knight เกราะ Leather Knight ผู้ถือปืนยาวและโล่ ใช้ skill ปืนและมีโล่ป้องกันได้อย่างชำนาญ ในสนามไล่ล่าสามารถสู้คนเดียวได้ด้วยการพุ่งแทง ยังสามารถกระโดดไปข้างๆเป้าหมายเพื่อปลิดชีพได้อีกด้วย skill มัทรี Gun Shield มัทรี Sword Shield เกราะ Leather Coat เกราะ Armor Leather ค่าสถานะเน้นไปทาง speed กับเบรก เน้นความเร็ว นี่คือตัวละครชาย นี่คือตัวละครหญิง Sniper เกราะ Leather Sniper นักล่าผู้ใช้ธนู อาวุธระยะไกล มีความคล่องตัวสูง และมีความลึกลับ แม้ว่าจะไม่สามารถต่อสู้กับศัตรูระยะประชิดได้ง่ายๆ แต่ใช้จุดเด่นของตัวเอง ยิงโจมตีต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว และโจมตีอย่างรุนแรง skill มัทรี Archer มัทรี Boomerang เกราะ Leather เกราะ Leather ค่าสถานะ เน้นไปที่ control เบรก เน้นควบคุม นี่คือตัวละครชาย นี่คือตัวละครหญิง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำตัวละครในเกม Dragon Slayer นะครับ มีทั้งการใช้ skill แล้วก็ค่าสถานะต่างๆนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะเลือกอาชีพที่ตัวเองชอบนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.